ครับก็สวัสดี พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะครับขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติกับ งานของเราในวันนี้นะครับก็วันนี้ก็เราก็ตั้งใจจัดงานนี้เพื่อที่จะ ต้องบอกว่าเป็นการตอกย้ำนะฮะเรื่องของแบรนด์ Sasi กับแป้งป๋องคุมมันของเราครับที่เรามีหลากหลายสูตรสำหรับ เตรียมมาสำหรับอากาศของประเทศไทยแบบนี้นะครับแล้วก็สำหรับคนไทยก็ได้ใช้แล้วก็ราคาเข้าถึงง่ายสบายกระเป๋าครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับวันนี้เปิดครบทุกสูตรเลยสำหรับ
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ทั้ง 6 สูตรนะคะแป้งกระป๋องของเรานะคะ
โอ้โห
ก็มาในแคมเปญ #แป้งป๋องศิสู้มันนะคะธีมปีนี้นะคะ 2024 ก็คือหน้าไม่มันทุก multiverse นะคะ แล้วก็แน่นอนค่ะ เรามี Face of Sasi ที่เข้ามา join Family เดียวกันกับน้องก้าวด้วยนะคะ ก็จะเป็นคุณโอบนิธินะคะ ก็เป็น Face of Sasi ใน category ที่เป็น Loose Powder หรือแป้งกระป๋องของเรานะคะ แล้วก็เป็นจังหวะที่ดีได้มา featuring ในเพลงโฆษณานะคะ กับคุณพัชชานะคะ ก็เป็นคนมากความสามารถทั้งคู่เลยนะคะ
ครับไหนๆผู้บริหารพูดถึงแล้วเราเข้ามาอยู่ในครอบครัว
ค่ะ
Sasi เป็นที่เรียบร้อยแล้วโอบความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
รู้สึกว่าดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆนะครับผมก็อย่างแบรนด์ Sasi เนี่ยกับตัวโอบเองเนี่ยมี passion ที่ตรงกันนะครับก็คืออยากจะตั้งใจอยากจะเห็น หลายๆคนเนี่ยหรือว่าคนที่มีความฝันเนี่ยมี energy ที่บวกนะครับผมแล้วก็ทำความฝันได้อย่างเต็มที่โดยที่ไม่กลัวมันนั่นเองนะครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ครับวันนี้ก็ได้เสียงฮือฮาจากพี่พัชชามาร่วมเต้นกับแล้วก็เปิดตัวในวันนี้ด้วยเป็นยังไงบ้างในฐานะความ
ก็เหมือนกันค่ะเป็นเกียรติเหมือนกันค่ะที่ได้เป็น part หนึ่งนะคะของ Sasi นะคะใน part ทางดนตรีนะคะก็ซึ่งก็เป็นสิ่งที่เราก็ชอบด้วยแล้วก็ดีใจที่ทาง Sasi ก็เห็นความสามารถตรงนี้ของพัชชานะคะก็ได้ชวนกันมาแล้วก็เกิดเพลง Sasi ขึ้นมานะคะซึ่งมีความสุขมากค่ะที่ได้ร่วมงานด้วย
ถ้าเมื่อกี้ออก step dance นะไม่มันเลยเนาะ
ใช่
มันยังไงครับมันยังไงครับพี่พัชชา
คือด้วยสูตรของแป้งของ Sasi
อ่า
ป๋องส
ชีมพ
ชมพูนะคะซึ่ง
ู
All Day Fix นะคะซึ่งจะเป็นแป้งป่องที่แน่นอนค่ะคุมมันทั้งวันแน่นอนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถทาได้ทุกสีผิวเลยนะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เพราะว่าตัว All Day Fix เป็นรุ่น Translucent ของเรานะคะแป้งฝุ่นโปร่งแสงที่อยู่ในกระป๋องนะคะ
ครับ
ก็ทา set makeup ได้นะคะ ไม่ต้องกลัวว่าสีรองพื้นสี cushion จะเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญราคา 39 บาทเท่านั้นด้วยนะคะ
ที่สุด
ครับวันนี้คุณโอบก็เหมือนว่ามาประเดิมเปิดเพลงของตัวเองด้วยมาร้องที่นี่
ที่สุด
ใช่ก็ถือว่ามีโอกาสดีได้มาร้องเพลง
ด้วย
เพลงใหม่ตัวเองนะครับตกหลุมรักอีกครั้งครั้งแรกนะครับที่นี่นะครับแล้วก็ร้องสดให้ทุกคนได้ฟังด้วยดีใจมากๆเลยนะครับก็ขอบคุณทาง Sasi มากๆเลยที่แบบว่าให้ผมมีโอกาสได้มาร้องเพลงนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราทราบว่าเหมือนคุณโอจะออกเพลงใหม่เมื่อปล่อยเมื่อวันใช่ค่ะ
ใช่แล้ว
ก่อนหน้านี้ประมาณสองวันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่วันที่ 21 ใช่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็เลยแบบเป็นจังหวะที่จะได้มาเปิดร้องเพลงนี้สดๆกันครั้งแรกนะคะ ให้แฟนๆได้ฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ยินดีมากๆค่ะ
สำหรับ Sasi ต่อไปเป็นยังไงบ้างครับจะมีพัฒนาสูตรยังไงบ้ มันจะมีตัวไหนอะไรออกมาบ้างครับ
ค่ะก็จริงๆฝากติดตามแคมเปญทั้งปีเลยนะคะในปีนี้นะคะก็จะมีสินค้าตัวอื่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็สำหรับแป้งกระป๋องเองนะคะในทุกๆปีเรามีแคมเปญอยู่แล้วนะคะฝากติดตามแล้วก็ลุ้นกันด้วยว่าปีหน้าจะเป็นอะไรนะคะแต่ว่าในปีนี้ที่เป็นธีม Multiverse นะคะก็ไป dance challenge กับเราหน่อยละกันนะคะในเพลง Sasi Multiverse นะคะแล้วก็ในปีนี้ค่ะเราส่งเพลงโฆษณาเรานะคะไปเป็นตัวสื่อกลางแล้วกันนะคะที่จะสื่อสารกับกลุ่มเป้าหมายนะคะแล้วก็เราส่งเรื่อง Key Message การคุมความมันเนี่ยค่ะไปสู่กลุ่มเป้าหมายผ่านเพลงเพลงนี้ค่ะ
พี่ราชาครับให้คนมาร่วม challenge กันหน่อยครับสำหรับเพลง
ก็ฝากด้วยนะคะใน TikTok เองก็ตามก็สามารถเข้ามาเต้นด้วยกันได้นะคะ เพราะว่าสนุกแน่นอนค่ะ นอกจากรวยๆแล้วนะคะแป้งศศิก็ฝากด้วยนะคะ ซึ่งสามารถเข้าไปเต้นได้นะคะ ในนั้นก็จะมีท่าเต้นสอนอยู่นะคะ แล้วก็มีเพลงที่สามารถใส่เป็นแผ่นเสียงได้ สนุกแน่นอนใน TikTok
คุณโอนสักนิดนึงครับได้เข้ามาเป็นครอบครัวศศิ
ก็ดีใจมากนะครับสำหรับการที่ได้เข้ามาเป็น Face of sasi ในครั้งนี้นะครับผมก็หวังว่าทุกๆคนเนี่ยจะที่เป็นแฟนคลับโอบหรือว่าแฟนคลับใครก็ตามนะครับผมจะช่วยกัน support แบรนด์ศศินะครับไปเรื่อยๆเลย รับรองว่าหาซื้อง่ายไม่มันนาน 12 ชั่วโมงแน่นอนเลยนะครับ ก็สามารถไปซื้อได้แล้วทุกร้านค้าสะดวกซื้อชั้นนำทั่วประเทศเลยครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับหรือว่าย้ำอีกสักรอบหนึ่งไหมครับสำหรับใครที่สนใจ
ค่ะก็ให้พี่แท็บฝากละกันค่ะฝากวันนี้ค่ะ
ครับก็ยังไงฝากchallenge dance challenge ด้วยนะครับ น่าจะสนุกสนานมากๆเดี๋ยวผมว่าจะไปลองเต้นด้วยนะครับ
ใช่พี่แท็บต้องลองค่ะพี่แท็บต้องลอง
ใช่ นะครับ
เรากดไลค์เลยค่ะ
#แป้งป๋องศิสู้มันนะครับแล้วก็ขอฝากแบรนด์ศศิด้วยเราพยายามตั้งใจทำ Product ของเราเนี่ยให้ออกมาดีที่สุด แล้วก็อยู่ในราคาที่เรียกว่าจับต้องได้นะฮะแล้วก็
ใช่เขาถึงง่ายค่ะ
เราก็คิดว่าน่าจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยนะครับในการสู้กับหน้ามันของทุกคนครับ ขอบคุณมากครับ
ได้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ครับ